สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่างไม้แพ้ไปเด Channel นะคะ วันนี้แพรอยู่กันที่ไหนคะพี่เต้
สวนป่าครับ
อยู่สวนป่านะคะ วันนี้เรามาทัวร์ข้างนอกนะคะ ดูให้ดูรอบๆ ให้ดูรอบๆ <laughs> เป็นบรรยากาศที่ ฝนเพิ่งจะตกไปนะคะ และเราก็วันนี้นะคะเรามาถ่ายคลิปนะคะ MV ถ่ายคลิปเบื้องหลังนะคะ MV เพลงของเพลงอะไรนะอ่ะยังไม่บอกเลยว่าเดี๋ยวเป็นเราติดตามชมใน MV กันนะ แต่ว่าเป็นเพลง cover นะคะของเต้กับอ้ำนะคะ มานี่เพื่อนอยู่นี่ อ้ำทำไมคนดูหน่อยเลย
สวัสดีครับ
<laughs> ดีม ดีม ทักทายคนดูหน่อยเร็ว เป็นบ้านะคะ เดี๋ยว เราจะทำการถ่าย MV กัน เดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง ไปเลย นะคะ เราจะทำการถ่าย MV กันตรงน้ำนะคะ ตรงสระน้ำตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปตรงนู้นนะ แต่ว่าเราจะให้เพื่อนซ้อมเพลงที่เพื่อนต้อง cover ไปก่อนนะคะ นี่คนนี้นะคะ เต้กับอ้ำนะคะ เป็นคนเล่น MV นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้นะคะ เรามากัน4คนนะคะ ไม่มีใคร แต่พาไปดูรอบๆดีกว่า แพรว่าที่นี่มันก็โอเคนะ มันสวยดีนะคะ ถามว่าถ่ายตรงนี้มันได้ไหมถ่ายได้เห็นไหม สวยเห็นไหมส่วนแพรไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันเคยแบบมีแบบพวกแบบเต้นแอโรบิกหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ว่า มันก็โอเคเนาะบรรยากาศดีแล้วก็ ตอนนี้หญ้ามันก็แฉะๆมากๆนะ เพราะว่าฝนมันเพิ่งตกไปนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปรอดูคลิปเบื้องหลังการทำ MV กันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไง ซึ่งแพรเป็นคนถ่ายให้เพื่อนๆเองนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลย ได้ไหม
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ถ่ายเบื้องหลัง ไม่ใช่ <laughs> ถ่ายเขาเรียกว่าถ่าย teaser เริ่มคลิปค่ะ
อืม
เราถ่าย teaser อยู่ เดี๋ยวเราจะต้องไป
ถ่ายเบื้องหลังกูถ่ายไม่ใช่มึงถ่าย
<laughs> ถ่ายตรงนู้น เดี๋ยวเราจะไปถ่าย MV ตรงนู้น เราต้องไปถ่าย MV ตรงนู้นนะ แต่ว่าเรานี้เราถ่าย teaser กันก่อน นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่าย MV ตรงนู้นกัน เดี๋ยวพามาดู
เข้าใหม่ก็
เพลงอะไรนะอ่ะ ผมชอบพี่นะ เคยฟังกันไหม
เคย
1 2 3เท่านั้น แล้วก็เริ่ม
เริ่มตรงนี้เลยใช่ปะไม่ได้เล่นห้องแก้
ใช่เริ่มเลยบทตรงนี้เลย แล้วมันจะเป็นดนตรีขึ้น ตึง แล้วมันก็จะเต้ก็จะเริ่มร้อง
เต้ เต้เพื่อนถ่ายตรงนี้
แล้วเขาจะถือกล้องยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
เปิดให้พอได้ยิน
เปิดสุดแล้ว
ก็สุดแล้ว
ถืออย่างนี้ถืออย่างนี้
ไม่บอกจะได้ลำวงด้วย
มาก ต๊อบ เย็ด
จบตรงคลองไว้ยัง
แล้วเมื่อกี้ได้ถ่ายไหม
แล้วต่อไปอ่ะ ต่อไปจากอันนี้อ่ะอีกท่อนหนึ่งอ่ะ
เมื่อกี้ได้ถ่ายไหมตอนที่ถ่าย
นั่นถ่ายเลย
ไม่
เหรอ
นั่นถ่ายตอนเราเดินกันหมดเลยเขาหากล้องสองตัวอยู่เมื่อกี้เกือบหลุดขำ
แล้วอีกท่อนหนึ่งอ่ะจะถ่ายตรงไหน
ใช่เหรอ เราถ่ายเทคที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายเทคที่สองก็คือของอ้ำนะคะอ้ำโชว์หน้าหน่อย
ยัง เพิ่งท่อนฮุกแรกมันขึ้นสองท่อน
ลงไปถ่ายในน้ำค่ะ
อ้าวเพิ่งท่อนฮุกนะคะ <laughs> เป็นคนอะไรมันไม่รู้เรื่องอะไรเลย เดี๋ยวเราไปดูอีกท่อนหนึ่ง
ให้มันต่อกัน
มานี่เพราะฉันอยากเจอเพื่อน แต่ดูเพื่อนจับกูมาถ่ายกล้องให้
เป็นเบื้องหลังค่ะ
อะไรกันครับเนี่ย
จอง พี่เป้ทำหล่อๆดิส่งผมมาเปิดขึ้นไป
เปิดเพลงนี้เปิดเพลง
เออ
เข้าเหรอวะ ทรงผมยาวแล้วเปิดไม่ค่อยเท่เลย
มึงไม่ตัดท่อนแบบกูอ่ะ
เออตัดทรงหมอยหมาไปเพื่อน
เพื่ออะไรกัญชาของเขา
อ่ะ
เสื้อลายกัญชาของเขาจะเมาลองได้เมาขนาดไหน
หนึ่ง หนึ่งสอง
เช็ค
อ่าตาคุณอ้ำแล้ว
ตรงไหนดีวะ เฮ้ยท่อนกูแป๊บเดียว
นะ
ฉันไม่เหลืออะไรสักทาง
ดู
น่าดูคนเหมือนคน
ตอนนี้เราถ่ายท่อนฮุกท่อนที่สองใช่ไหม
มึงถ่ายกลับมาอย่างนี้ป่ะ กูยังชิงเหล็กอยู่
ถ่ายอะไรนะถ่ายท่อนฮุกท่อนที่สองใช่ไหม ใช่ไหมถ่ายท่อนฮุกท่อนที่สองเสร็จแล้วนะคะ
ถูก
แล้วเราจะไปถ่ายฉากของอ้ำต่อนะคะ
มา ไอเนี่ย
เป็นท่อนฮุก
มึงหันกล้องมาทางนี้ป่ะก่อน
อีกรอบหนึ่ง ใช่ไหม
แบบเชื่อมา
เดี๋ยวมึงจะแบบนี้
ประมาณนั้นนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเพลงเขาเป็นยังไง
แล้วมันจะมีท่อนหยุดเนี่ยฟิวใช่ไหม
แล้วเราไปหาที่ถ่ายกันนะคะ ที่ต่อไปไม่รู้ว่าเป็นตรงไหนเหมือนกันอ่ะให้เพื่อนเลือก
ย้อนเวลา
นี่นะคะคนนี้เรา ดีมใจกล้าปะกระโดดน้ำเลย
ฮะ
กระโดดน้ำเลย
ไม่เอาอะ
นี่ภาพออกมาดีต้องถ่ายจากในน้ำ
ถ้ากูถ่ายในน้ำเดี๋ยวเขานึกว่าตัวเหี้ยจับกล้อง
เออ <laughs>
น้องไง
เราไม่ได้ทำตามใครไง
เธอต้องมาเปิดใกล้ๆเขาไม่ได้ยินเพลง
ต้องมีเด็กปะ หนูมา ฝาพร้อมแล้ว
มา
ใช่
นี่นะคะท่าแท้ของมัน
เธอมาเปิดใกล้ๆเขา
ใครที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตมันหนีไปค่ะ
<laughs>
หนีไปน้องหนีไป
ได้เห็นก็โดนใจแค่ได้เห็นก็ละลาย
พร้อมยัง
เอาไหมอ้ำ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว <laughs> เมื่อกี้เราถ่ายตรงเก้าอี้ตัวนั้นไปนะ แต่ว่าคือมันไม่ได้ทำเลนะคะ เราก็เลยต้องมาถ่ายตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะถ่าย
อันนี้ก็ยังไม่ใช่ทะเลนะคะ ถ้าทะเลต้องเค็มหน่อย
เออต้องเลยดิมอยากลองไหมดิมลงไปเลยเอาเหรอไม่เอาเหรอไม่เอาเหรอเนี่ยมันจะสว่างกว่าตรงนั้นหน่อย
ไม่
เกินไปเธอน่ารักเกินไป แค่ได้เห็นก็โดนใจแค่ได้เห็นก็ละลาย
อ้ำต้องเล่นกล้องด้วยนะ มา
3 2 1เริ่ม อ้าวเหี้ยผิดท่อนเลยนะ
กดละ
สองเริ่ม
เธอมันน่ารักเกินไปเธอมันน่ารักเกินไปแค่ได้เห็นก็โดนใจแค่ได้เห็นก็
เมื่อกี้เพื่อนร้องผิดอีกแล้วอะไรก็ไม่รู้
ทำได้ก็แค่มอง
อะไรก็ไม่รู้
ได้แล้ว
อย่าร้องผิดอีกแล้ว
แต่คงทำได้ก็แค่มอง
พี่เต้พูดอะไรหน่อยไหม
ครับ ชิวๆครับวันนี้
ชิวๆเมื่อกี้มึงก็เปิดผิดท่อนชิว
IG ใช่ไหม ใช่ไหมใช้ฟิลเตอร์ใน
ฮะ
IG ใช่ไหม
ใช่ในไอจี
หนึ่ง สอง
แป๊บนึงขอปรับแสงก่อน 1 2 3
แต่คงทำได้ก็แค่มองหวังว่าสักวันคง
เฮ้ยเขาสตอปไปแล้ว
เฮ้ย stop ถูกแล้วถูกแล้ว เขานึกว่าเธอไม่ stop ไงเขา
ปลาอะไรมองไม่เห็น
ฮะ
ปลาอะไรมองไม่เห็น
ปลาอะไร
เอาถามมึงอ่ะปลาอะไรมองไม่เห็น
ปรากฏว่าเป็นมึง
ปลาซ่อน
ซ่อนพ่อง
เมื่อกี้เราถ่ายท่อนอะไรนะท่อนฮุกใช่ไหม
ไม่มอบบอกรักเธอไป
เมื่อกี้เราถ่ายท่อนฮุกใช่ไหม ท่อนฮุกเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายท่อนไหนต่อท่อนเนื้อเหรอท่อนเนื้อใน
ถ่ายกับรถเปล่า ถ่ายกับรถเปล่า
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะไปหาที่ถ่ายต่อแล้ว MV หนึ่งเขาบอกว่าไม่ได้จบมีแค่ที่เดียวนะทุกคน
ถ่ายกับรถเปล่า
แต่ก็เดี๋ยวเราต้องใส่เครดิตให้เขาด้วยใช่
ถ่ายกับรถเปล่า
ใช่เราต้องใส่เครดิต
แน่นอนครับ
ไปนั่งพิงกับรถนั่งพิงกับเบาะรถเอาไม่ได้นั่งคอม
ให้นะคะเราไม่ได้ถ่าย MV เป็นของเราเองเนาะ เพราะว่าเรา cover เพลงนะคะแต่ว่ามีเพลงของตัวเองนะคะแต่ว่าจะเป็นเพลงอะไรนี้ต้องรอติดตามนะคะ
ไปนั่งพิงกับเบาะรถเอาดูเฮ้ยนั่นท่อนกูดีกว่าท่อนจบกูดีกว่าคิดออกแล้ว
ว่าใครจะมาร้อง ใครจะมาเป็นคนเล่น MV ด้วยเนี่ยต้องรอติดตาม
MV หน้านี่น่าจะเป็น แฟน
แฟน
พัดลม
มานี่ดิ ไหน
เฮ้ยอ้ำรู้แล้ววันนี้นี่
ขอถามความรู้สึกหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ก็ ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ใช่ครับ
ตื่นเต้นกว่าตอนร้องเลยครับ
ฮะ
ใช่ครับตื่นเต้นตอนร้อง
ตื่นเต้นกว่าตอนร้องอีก
ตื่นเต้นกว่าตอนร้องเหรอ แล้วตอนร้องเป็นไงบ้าง
ก็หลายเทคอยู่
<laughs> นี่นะเราพามาดู เดี๋ยวนะ เบื้องหลัง รอบๆ ไม่ก็ นี่นะ เราถ่ายตรงคลอง สวนป่าประชาชื่นนะคะ ใครที่เคยมานี่น่าจะรู้จักเนาะ
อยู่แล้ว
ตอนนี้เราถ่ายท่อนแรปของเต้แบบเย่ๆของเต้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายท่อนอะไรไม่รู้นะของอ้ำต่อแต่ว่าตอนนี้เห็นอ้ำบอกว่าอ้ำอยากจะถ่ายตรงรถนะคะเพราะว่า อะไรอ้ำนะ
มันเท่ครับ
มันเท่นะมันเท่ นะคะ
เท่ครับเท่
มันเท่เดี๋ยวเราไปตรงรถดีกว่า จะเป็นตรงไหนเนาะ
หืม
มันจะเป็นตรงไหนเนาะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ติดตาม MV เพลงนี้ด้วยนะคะชื่อว่าเพลงว่าอะไรนะรู้ชื่อเพลงไหม รู้ชื่อเพลง อ้าวเต้เมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรนะ
ชอบพี่นะ
ผมชอบพี่นะผมชอบพี่นะชื่อเพลงผมชอบพี่นะคนถ่ายยังไม่รู้ชื่อเพลงเลยบ้าไปแล้ว <laughs> นะเดี๋ยวเราจะ น่าจะตรงรถอ๋อตรงมอไซค์ตรงมอไซค์ของอ้ำนะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงนั้นกัน
ผมบอกปุ๊บนั่นคือร้องเลยนะ
แล้วก็แบบประมาณแบบเย่อะไรอย่างงี้ได้ก็ได้
ย้อนเวลากลับไป
เนี่ย
ย้อนเวลากลับไป
หนึ่ง สองสาม
ลากลับไปคงไม่ได้สนใจ
ก็เมื่อกี้นะคะ เราจบไปแล้วนะสำหรับ MV เพลงอะไรนะ
ผมชอบพี่นะ
ผมชอบพี่นะนะคะ เดี๋ยวเรานำตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาลงในช่องทางไหนคะ
เจ็บตี
ติดตามได้ช่องทางไหน
YouTube ครับ
YouTube ช่อง
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับผม
ชื่อช่องอ่ะ
จะขึ้นภาพไว้ให้ตรงนี้ครับ
ตัดต่อกูอีกแล้ว ตัดต่ออีกแล้ว
เดี๋ยวรอดูเพลงหน้าว่าเป็นเพลงอะไร
เดี๋ยวเราดูเพลงหน้านะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ติดตาม MV เพลงนี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่า
อย่าลืมกด
กด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ
ลืมกด ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่ง